สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมอ้น KOCOM THAILAND นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ รุ่นนี้นะครับ Digital Door Lock นะครับ รุ่น KDL-7070SFK นะครับ รุ่นนี้นับว่าเป็นรุ่นท็อปเลยทีเดียวของ KOCOM ของเรานะครับ รุ่นนี้ดีไซน์สวยนะครับ สีดำพรีเมียมนะครับ เป็นรุ่นด้ามจับ push pull นะครับ เหมาะกับประตูทั่วไปสำหรับบ้านและคอนโดนะครับ เรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับ การปลดล็อกประตูนะครับทำได้โดยนะครับ รหัสการ์ดกุญแจ แอปพลิเคชัน การสแกนใบหน้าและการสแกนฝ่ามือนะครับ การสแกนใบหน้าสามารถสแกนได้ถึง 100 ใบหน้านะครับสำหรับฝ่ามือได้ถึง 100 ฝ่ามือนะครับ ระบบตัวเครื่องนะครับมีการบันทึกการใช้งานของผู้ใช้นะครับ สามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะครับ และยังมีระบบอินฟราเรดจับใบหน้านะครับ เมื่อเสียงไม่เพียงพอ ตรวจจับใบหน้าขณะใส่แว่นนะครับผม และสำหรับสุภาพสตรีนะครับ สามารถแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็สามารถปลดล็อกประตูนี้ได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับการสแกนใบหน้านะครับผม เราจะกดปุ่มตรงปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ ไม่ถึง 2 วินาทีก็สามารถปลดล็อกประตูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกวิธีหนึ่งก็คือการสแกนฝ่ามือนะครับผมก็กดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการสแกน นะครับ เรียบร้อยนะครับ รวดเร็วปลอดภัยสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปดูใน www.kocomthailand.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ